สบายดีทุกคนยินดีตอนรับเข้าสูซองอยกินที่ลาวนะทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบๆพอกันยามซีสวยๆได้จังน่อยเก้าโมงทุกคนมาสวนมื้อนี้นะอัปเดตสวนหรือว่ามาเบิ่งสวนเนาะนำกันเนาะบ่ได้ฮ็ตคลิปเกี่ยวกับปลุกการปลุกพักเกี่ยวกับสวนนี้หลายคลิปเลยเนาะกัหลายเวียกหลายงานทุกคนเลยบ่ได้ฮ็ดคลิปสูพี่สูน้องเบิงนะ่งเนาะเดี๋ยวนี้มื้อนี้กัสซีมาขยายหนานพัก เพราะว่าเกี่ยมใส่ฝนก็ใกล้ซีมดแล้วพี่น้องเอ้ยอีกเดือนหน้าเนี่ยกับฝนกับซีเริ่มน้อยลงน้อยลงเนาะแล้วก็ประมาณเดือนสิเดือนตุลาการซีหยุดฝนเนาะกับซีได้ปลูกพักเนาะปลูกพักลงสลัดลงอย่างมันกับซีงามเนาะวิตฝนเนาะแต่ว่าช่วงนี้กับปลูกได้อยู่บางพักที่ว่าปลูกกลางแจ้งกลางฝนได้ก็เป็นพักบุ้งพักโหระพาพักอันที่มันฮับอันฮับน้ำฝนได้เนาะส่วนพักที่ฮับน้ำฝนบ่ได้เขาก็ปลูกอยู่ในเหันหุ่มนี่เนาะพี่น้องเนาะ กันหุ่มกับโหลายเนาะมีแต่หกหนานหนึ่งเดี๋ยวมาเบิ้งส่วนน้ากันน่องมื้อนี้ว่าอ่าบ่อเสียงสีขยายเนาะขยายพื้นที่หรือว่าเห็ดหนานไว้เกี่ยมไว้แล้วก็สีว่านอ่าแกนพักกาดไว้เนาะเกล่นพักกาดใหญ่ไว้เกี่ยมลงนเนาะเกี่ยมลงเพราะว่าฝุ่นกับไก่หมดแล้วเนาะเดี๋ยวไปเบิ้องนานพักน้ากันทุกคนฮะมาเบิ้องนานพักน้ากันบานนี้นะโอ้พักกะกำลังขึ้นทุกคนเลยอันนี้เป็นพักบงเด้อทุกคนเด้อ ผนะักบงลงไว้สามนานอยู่นี่เนาะแล้วก็อยู่พุ่นหนานหนึ่งพอดีเป็นสี่นานสี่ห้านานมือนี้เนาะอันนี้กลายเป็นผักบงลงไว้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะทุกคนเนาะเนาะผักบงเนาะเพราะว่าเขาปลูกแซนนะกลางแจ้งหรือว่าปลูกทึกน้ําฝุ่นได้ผักบงนี่อันนี้ก็เป็นโหระพานี่เนาะโหระพาปลาูกไว้สองนานเนาะนานหน้ากับซีบองงามปันใดเพราะว่า แ้ายมาหลายบอลย้ายจากนานอื่นมาใส่นี่กําลังติดเดี่ยวกัสีเขียวขึ้นจากหน่อยเนาะอันนี้กับโหระพาช่วงก้อนนั่นกับบวงามปัานไดทุกคนเพราะว่าบูฮู้เนาะบูฮู้วิธีกําจัดเพียกําจัดเสื้ลานะบูฮู้วิธีปั่วมันก็นเลยว่าไปศึกษานําเพื่อนศึกษานํา youtube ศึกษานํา Facebook แล้วก็เลยได้สร้างยาตัวนึงมาเนะาะยาไตโคเดมามาซีดอัน ซีดพักโหระพานี่เนาะเป็นยาซีบประาพาปอดสารพิษซีดเข้าไปนี่โอ้ได้เรื่องทุกคนเลยากาศสวนเนะาะบ่ได้พอกันหลายคลิปแล้วทุกคนเลยเนาะนี่สลัดเ่าก็กระลังงามๆเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆเนาะทุกคนเนาะใกล้ๆสลัดนี่ก็ได้หนานนี้หนานนี้กำหนานนั้นได้ลงได้สองอาทิตย์แล้วทุกคนอันนี้ก็หอมป้อมเนาะเกี่ยมลกมื่อน,นี้ลงได้สองอาทิตย์หอมป้อมนั่นก็นหอมป้อม ผักซีหรือว่าหอมป้อมลงได้อาทิตย์นึงแล้วกาลังงามๆตัวนั้นก็ลงได้สามซีมือกําลังงอกทุกคนนะกะชิประมาณนี้เนาะสวนเฮาเนะเพราะว่าบุได้อัปเดตให้เบิ้งหลายคลิปแล้วบุได้เฮ็ดคลิปตัดพักตัดอย่างนั้นส่งแม่ค้ากับขายหลายงวดแล้วทุกคนเลยแต่ว่าบุได้เฮ็ดคลิปลงให้เบิ้งเนาะ,นะห้างหายกันไปเดี๋ยวมื้อนี้ก็มาพบพอ,พอกันคือเก่าครับส่วนหลังบ้านเฮาเนะทุกคนนะดิอันนี้เป็นบ่อน สิขยายเด้อทุกคนด้อนี่เป็นป้อนสิขยายเนาะเพราะว่าเอาเกี่ยมดินไว้เกี่ยมดินเกี่ยมหนานไว้ไว้ถ้าฝนยุดเนาะฝนก็นเริ่มยุดและเดือนหน้านี่ก็สิเริ่มน้อยลงและฝนเนาะเดี๋ยวเขากระชีหหนานพุ่งละไปจำกงไห้พุ่เลยเนาะหิรหนานเน่าไปแต่พี่จนจำพุ่หละให้มันได้อยู่สิปลายนานเนาะทุกคนเนาะนีะ่นเนาะบาเสงก็ตัดหญ้าอนามัยไว้เรียบร้อยแล้วมือนี้ก็มีแต่ เส,สียหญ้าเนาะเสียหญ้าให้มันออกจากดินทันและกับปั๊บนานแปลงนานให้มันเป็นหูปเป็นห้างเนาะทุกคนเนาะเดียวไปปั๊บนานน้ำกันทุกคนเฮ็ดไม้ซักทุกคนไม้ซักเสียาฟางนิ่งเนาะฟางนิ่งเพื่อปั๊บระดับให้นานมันพอดีเน,ะนาะอันน้นบอกฟางนิ่งใส่สายตาเนี่ยมันจะบิดเตี้ยวอยู่ทุกคนก็เลยว่า เสียวฟางนิ่งเนาะฟางนิ่งสั่งสองข้างแล้วก็ปั๊บนานไปตามเสื้อเขานิ่งฮะมันจังสีนานจังสีงามเนาะนได้ระดับเนาะอ่ะมาเก็บลักักก่อน นี่ฟังนํากันแล้วก็สิเสียหญ้าบนี้นะเสียหญ้าอาก่อนถางหญ้าเสียหญ้าอก่อนบ่ให้มันมีหญ้าเนาะแล้วก็สิขุดบนี้ขุดปรับน้า มือเขายื้ดถึงเลยเขาชื้อบ่งยื่นเสียหญ้าเสียเยี่ยครับตัดกับคำบาดประมาณนี้ปั๊บนาน เนาะขุดนานเวจกขุดสะจก้อนทุกคนเลยเพราะว่ายางังบ่มีงบเดี๋ยวได้ตัดพักขายพักแล้วจึงมีงบแล้วจึงซื้อหัวปั้นเนาะจากตัดหญ้าก็ซื้อแล้วยังแต่หัวปั้นทุกคนปั้น,นดินเนาะปั้น,นดินขึ้นปั๊บดินปั้นดินมันหัวตัวนั้นเอาซื้อได้สั่งซื้อมันสบายเอาติดกับจากตัดหญ้าเราเาก็ปัน้นเอาเลยสบายเน,นาะใช้เวลาโบนะใช้เวลาหลายเลยก็ประหยัดแหงเอาเน,นาะบ่ได้ใส้แหงหิง เดี๋ยวมาอนามัยพื้นที่นํากันทุกคนเพราะว่าไม้อยู่นี่กะแต่พายุมาพอแหละฮักทับอยู่นี่เดี๋ยวเอาสตัดไม้นี่เป็นละเอียดออมแอมแถวนี้เนาะหนานแถวนี้แล้วก็สีเมียนมัดเป็นละเบียบแล้วก็สีเฮ็ดหนานมือนี้กะว่าสีได้ประมาณ3ามสีนานนี่แหละทุกคนนะฮะบรรยากาศกะสีประมาณนี้ออมแอมส่วนเนาะพอเสียงกะตัดหญ้าออกมาแล้วเปลี่ยนเติดทุกคนเลย มาเด็ดมาจนนุนีกจะทุกทีสนานทีสนาฮักทับทุกคนเลยขันยุมาไนเลยเดือนสี่เดือนห้าที่แล้วคุณ หลังจากปั๊บนานแล้วแล้วก็สิได้เสียหญ้าได้ทุกคนบาดนี่เสียหญ้าเนาะเมือ่อกี้นี่เฮานิ่งฟางนิ่งฟางแล้วแล้วก็สิเสียหญ้าเนี่ออกมาย,ย่อมมาแย้มนี่ออกแล้วก็สิขุดปับนานละเอียดเอาเธอละนานไปเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศแดดกำลังออกนะเดี๋ยวมันฮ้อนข้อเสียออกแล้วเอาไปทิ้ง เงาตอนน้งาดินคุยอยู่มันโมเมนงามแลวอันวีุ่นแหละดินเริ่มแน่นเลยทุกคน บ้ได้ไปหากินดุแล้วทุกคนเลยบ้มีคลิปให้เบิง้งสีเห้น้อยสวนนี่แหละให้เบิ้งเนะาะใชยชีวิตประจำวันนี่แหละดุๆยังได้ไปเท่านึงหากินก่ะยังบ้มีกล้องพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมีทหึ่ก่อนซื้อกล้องจากหน่อยก่อน ป้องกันน้ำพอได้ไปใส่เบ็ดใส่มองให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เก็บออกนะหัวงาเนี่ย่ให้มันเกิดขึ้นยิ่งเก็บออกไปตากแดดแล้วก็ไปบ่มให้ปุยบุทิ่เนาะยังมีประโยชน์อยู่ได้เนยทุกคนเก็บปุยอะางนบ่มปุยนั่น พ่อนี่มาส่วยพ่อนี่เสียหง้ามาส่วยหรือมาวนเนาะนี่เนาะมาส่วยมาสว่วยมาเอาในแม่เมาตโตในแม่มาส่วยเนะานะมาเอาน้ำเอฟซีในแม่บ่าได้พอ่อพ่อกันหลายคลิปเลยนี่บ่าได้พอ่อพ่อกันหลายคลิปแล้วเนาะบ่าได้กินหอยเซรีเนาะเนาะโตโต้เนาะมายัางมือนี่มายัางมาสวนเนาะพี่น้องนะเออพี่น้องมาสวนเพื่อนวะทุกคน,นกเนาะมัอนี่เช<อ><อ>ียนยัง มืึอนี่เช็ดยังให้ทุกคนเบิ่งนี่นี่เอ็ดนานพักหน้าไปหน้าหน้ปั๊บนานพักเนาะเออเอาจับเสียมมึงดูจับเสียมเป็นเพื่อนเบิ่งมึงดูเบาละลาบุเฮ็ดนี่บุได้ไดยเอ้ามาเสียมงานนกันท่อปัะนี่ยกยกยกออกไรไรยาวทางขี้ดินออกตีนฮะเบ้ เบิ้งขาอ,อีกสามมื้อลราผุดีพักค่ะลกแล้วก,ก็ลกเลยมีเงินจ่ายเลยเอ้ย <laughs> ขอดและฟาดลดลกลดข่ดอยขี้กระเดือนเบรอออกไม่ตีนฮนะ แม่ไปเพิ่งดูเพคนถ่างพักอเอ้ยกินข้าวแล้วก็พาเดี่ยวพักพ่อนลงมาต่อแดดอ่อนสี่โมงเดี๋ยวนี้ก็สี่โมงแรงและแดดก็เริ่มมันอ่อนแล้วพี่น้องเอ้ยฮอนแหงหมือน,นี้นะ เมื่อวานนี้พัดฟ้าอันนะ่ะฝุ่นลินมึงนี่พัดเดดเอาแท้าว่ามึงนี่นเสียหัวงานี่ออกเสียงาเอาอแล้วกะปับ๊บมันได้ะระดับเนาะ สวยเนี่ยกะบอทันแล้วซ้ำวัดทีได้ไปลุกพักอันพักซีพังหอมป้อมให้เพื่อนพี่น้องเ้ยเดี๋ยวนี้ก็ลุกแล้วละยังมัดแล้วเกี่ยมล้างให้แม่บ้านเพิ่นล้างเอาไปส่งเพิ่นส่งเพิ่นยู่งงานส่งแม่ค้าอื่นเพิ่นสีลงตลาดให้ประมาณห้าหกโลนี่แหละพี่น้องลงพักบุ้งก่อนลงพักบุ้งไว้ ลกพักบงหวัวหนึ่งอย่างจังซีลงพักกาศใหไงเพราะว่ายันฝนมันจะมันลินอีกนะนะทุกคนเนาะจะน้อยพัดห,ห่อเข้าสลากห่อเข้าประดับดินมันเฮ็ดลงมานี่จังเบิ้งเป้่นเอาเลยย่ามันเสียนพักเสียแนวพักละพี่น้อง สายไล่หลังจากแม่บ้านเพิ่นลกพักเพื่อนก็มาช่วยเ้อทุกคนเ้อมาช่วยเสียญนาเนาะลกพังหอมป้อมแล้วได้ประมาณ6กโลนี่แหละเนาะทุกคนเนาะตอนแรงจังน่อยกระสิค่ำๆจังน่อยกระสีเอาไปส่งแม่ค้าอยู่เหือนเพื่อนเพิ่นที่ลงตลาดมืออื่นเนาะทุกคนเนาะมือนี่กับ่บได้หลายมือนี่นะเสียนานนะทุกคนได้นานเดียวแล้วก็นานนะก็กำลังเสียเนาะนานนี่ก็ขุดคุดข้างมันไว้แล้ว แต่ว่ายังบริหปรปั๊บดินเถื่อมืออื่นฟาแดดจังสีคุดแล้วก็ปั๊บดินหน้าดินให้มันได้ระดับสีลงพักบุ้งนะทุกคนนะลงพักบุง้งเพราะว่าฝนยังโบมดเดี๋ยวนี้ก็หาเกี่ยมสีกลางเดือนแปดเนาะกลางเดือนแปดยังฝนยังโบมดเถื่อจังนั้นมันสีใสอห่อเข้าสลากห่อเข้าระดับดินอิกนี่นะทุกคนเนาะกูแหละอ,อกภาษาแล้วกูแหละคือเบิ่งประมาณต้นเดือนซิบกลางเดือนซิบกูแหละ เริ่มลมหนาวเข้ามาเนาะเกี่ยวเขาดอมันยังสีมืดฝุ่นนี่เขาจึงสีปลูกได้ดีแบบนี้เนาะเพราะว่าบุ่มีฝุ่นแลวเขาจึงสีลงพักกาดพักสลัดเนาะเดี๋ยวนี้กะเกี่ยมหนานไว้เพราะว่าหอนยามนั่นยันเขาโบโบ,บทันเนะาะเขายึดต่หัวปีไว้เพราะว่าบางส่วนิ่นกะลงและส่วนนี้เนาะลงลงแล,ล,ละตัดหญ้าตัดหญิงลงหนานลงพักกนันพักบงพักหญงพักที่ปลูกใส่ฝุ่นได้แล้วนิดนเนาะเอากคสีป,ประมาณนี้เนาะ คลิปมาสวนทุกคนมือนี้เนาะกับบูมีอยังหลายเนาะพามาเบิ้งส่วนแล้วก็เสียหเ้าส่วนเกี่ยมปลูกพักพี่น้องเอ้ยขยายนานเนาะเพราะว่านานเฮือนห่มเขากับบูหลายมีแต่ฮุกนานนึงเขาก็ชิ้ให้ขยายออกเกี่ยมไว้ใส่ันน่ะฤดูปลูกพักปีนี้เนาะบรรยากาศกับชีประมาณนี้เนาะสี่มงแรงเนาะทุกคนเนาะแดดอ่อนๆเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อทุกคนเนาะซองอยู่กินที่ลาวเนาะเห็นโฆษณากับ บึ้งให้แด่ทุกคนเนาะพอมีกำลังใจในการฮิดคลิปเนาะสำหรับคลิปนี้กับบูมอย่หลายเนาะสิลาไปก่อนไว้เพาะกันในคลิปต่อไปเนาะส่วนหลังบ้านเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบใจเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีทุกคน